ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กลุ่มบริษัทกัฟ กูเม่แอนด์กุยซีน
เน็ตเยเลนนะครับที่เมื่อคืนนี้เขาแสดงความกังวลนะครับต่อทั้งเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับล่าสุดก็ฉุดตลาดหุ้นทั่วโลกให้ปรับตัวลดลงนะครับราคาน้ำมันก็ลงตามไปด้วยนักวิเคราะห์จะประเมินกลยุทธ์เช้านี้ยังไงนะครับไปตรวจสอบกันกับคุณมยุรีโชวิการนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่เบนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำยังไงดีครับหลายวันที่ผ่านมาเราถือว่าเก่งกว่าคนอื่นนะครับวันนี้จะยังทานแรงเอาไว้ได้อยู่ไหมครับ
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะยังทานแรงได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูกันในประเทศกลุ่มทิปก็คือไทยแลนด์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องบอกว่าอินโดเช้านี้เปิดบวกมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ ฟิลิปปินส์ลงไปเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม หรือว่า สอง จุดเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าถ้าใครสังเกตดูจะพบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสัปดาห์นี้เองเนี่ย สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นกลุ่มทิป perform ดีมากนะคะ คืออาจจะเปิดยอดตัวบ้าง ซึมตัวลงมาบ้างนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่าเห็นการฟื้นตัวกลับนะคะ ไม่ไม่ได้ลงไปตามภาพของถ้าเกิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมองภาพหุ้นที่ลงตลาดลงแรงๆ อย่างนิเกอินะคะ สามสี่ วันลงมาเกือบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ แล้วก็เช้านี้ห่างเสงนะคะ ปุดปิดทำการไปสามวัน วันนี้เปิดทำการวันแรกลงไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่า หรือว่า เจ็ดร้อย กว่าจุดตรงนี้เนี่ย อาจจะกังวลว่า อุ้ย เดี๋ยวตลาดหุ้นไทยจะลงแรงแน่ๆเลย จะต้องมีการพักฐานกันรอบใหญ่อีกรอบนึง
ครับ
ก็ต้อง มัน มันต้องมีเหตุผลนะนะคะ ว่าทำไมตลาดหุ้นไทยจะต้องลงแรงเหมือนกับตลาดอย่างญี่ปุ่น หรือว่าตลาดห่างเสง
ครับ
นะคะ ต้อง ต้องเรียกว่าห่างเสงเองเนี่ย เขาปิดมาสามวัน คนอื่นเขาลงมากันก่อนละ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาต้องลงตามภาพของโดยเฉลี่ยของตลาดที่เขาลงมากันก่อน
ครับ
นะคะ ส่วนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีปัญหาอยู่สองจุดคือเงินเยนแข็งค่าเร็วมากนะคะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว บี โอ เจ ประกาศจะใช้นโยบายดอกเบี้ยเงินฝากติดลบนะคะ เงินเยนก็อ่อนไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เยนต่อ ยู เอส แต่วันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสอง เยนต่อ ยู เอส คือแข็งค่ามาเร็วมากๆนะคะ เพราะนั้นเองเนี่ยส่งออกของเขาก็จะมีประเด็น แล้วเมื่อ บี โอ เจ เองเนี่ยใช้นโยบายดอกเบี้ยเงินฝากที่ติดลบนะคะ ก็จะทำให้ตัวผลประกอบการของกลุ่มแบงก์ของเขาเองก็จะมีปัญหาด้วย เพราะว่าแบงก์ที่มีสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ย มันก็จะต้องเอาเงินไปฝาก บี โอ เจ และแถมจะต้องเสียค่าฝากอีกเนี่ย มันก็เป็นต้นทุนให้กับเขานะคะนั่นคือจุดที่ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ปรับฐานกันมาลงมาค่อนข้างแรงเพียงแต่ว่าวันนี้เขามีการปิดทำการกันไปนะคะ
ครับ
ใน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 วันที่ สิบเอ็ด คือวันนี้นะคะ ส่วน
ครับ
ตลาดไทยเป็นว่าเปิดอาจจะย่อนะคะ อาจจะย่อแต่ว่าแนวที่สามวันทำการทำงานมาได้ค่อนข้างดีคือ หนึ่งสองเก้าห้า นะคะ ก็จะน่าจะยังทำงานได้ดีต่อในวันนี้ แล้วก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวกลับไปแกว่งอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะบวกลบ
อืมครับ
นักลงทุนอาจจะกังวลว่าต่างชาติขายมาสองวันติดนะคะ วันละ สองพันห้าร้อย เนี่ยขายมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ครับ
จริงๆถ้ามองกันที่แรงขายของต่างชาติแบบนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะต้องลงแรงละ แต่ถ้าประเมินดูจากลักษณะของการขายของต่างชาติเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นการรินขายหุ้นบางตัวนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยขายตัวหุ้น Big C เกือบๆจะ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็เรื่องของ tender offer อะไรต่างๆ ตรงนี้มันมี upside น้อยมาก ก็ถ้าเกิดเขาจะรินขายออกมาเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า upside มันไม่ได้เยอะ แล้วก็เราเชื่อว่าเม็ดเงินต่างชาติเองเนี่ยอาจจะมีขายบ้าง แต่ว่าโดยรวมไม่ได้เป็นลักษณะของการลดน้ำหนักตลาดหุ้นไทยเหมือนกับปีที่แล้ว หรือว่าปีสองปีที่ผ่านมาละนะคะ
ครับ
ก็ยังยังหาจังหวะในการลงทุนได้ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่เบนครับสวัสดีครับคุณเบนนะครับแนะนำเราเช้าวันนี้ครับถ้าเกิดว่าย่อตัวลงมาบริเวณโลเดิมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ยังเป็นจังหวะดีนะครับที่จะเข้าไปซื้อหุ้นนะครับเพื่อที่จะลุ้นเรื่องของการ rebound กลับไปขายเมื่อทะลุ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเช้าวันนี้มีสองตัวนะครับตัวแรกก็คือทางด้านของ East Water ครับหรือว่าจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกครับคาดการกำไรสุทธิไตรมาสที่สี่เพิ่ม ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สองร้อยเก้าสิบล้านบาทรับรู้กำไรจาก เอ็กคอม ทารานะครับขณะที่ปี ห้าเก้า ยังไม่มีโครงการใหม่สร้างรายได้ครับรับรู้กำไรจาก Universal เต็มที่ในครึ่งแรกของปีนี้คาดการกำไรและก็รายได้ในปี ห้าเก้า นะครับส่วนของรายได้เนี่ยคาดการเอาไว้ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับกำไรประเมิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทลดลงไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับแต่ว่าปี หกสิบ หรือว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มค่าน้ำดิบนะครับฟิลิปให้ราคา สิบสองบาทหกสิบ ครับเอเชียพลัสให้ สิบสี่บาทห้าสิบ ราคาปิดเมื่อวาน สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับขณะที่ศุภาลัยนะครับเป็นตัวที่สองที่แนะนำกันเช้าวันนี้ครับคาดการกำไรสุทธิไตรมาสที่สี่นั้นยังไม่โดดเด่นนะครับที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับโต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับแต่ว่าจะลดลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับขณะที่ยอด presale ของไตรมาสสี่ดูโดดเด่นนะครับเพราะว่ามีถึง เก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทโต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้าและโต หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้ารับเรื่องของศุภาลัยริเวอร์แกรนด์ที่ออกมาแข็งแกร่งนะครับคาดการกำไรแล้วก็รายได้ในปี ห้าเก้า นะครับส่วนของรายได้เนี่ยประเมิน สองหมื่นสองพัน ล้านบาทบวก สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วครับมี backlog รองรับไปแล้วถึง สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เค ที บี ให้ ยี่สิบสี่ บาทครับ Land and House ให้ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ ส่วนกิมเองให้ ยี่สิบ บาทแปดสิบ สตางค์ราคาปิดเมื่อวานนี้ของศุภาลัยอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ ล่าสุดนะครับตลาดหุ้นไทยกำลังจะเปิดตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันดูแล้วครับเช้าวันนี้จะเปิดตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้มีการย่อตัวลงมาต่อเนื่องเช้าวันนี้นะครับปตท.สผ.เองเมื่อวานปิด ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ราคากระพริบแรกเช้าวันนี้ ห้าสิบเจ็ดบาทครับนี่คือทั้งหมดของ Money Daily ในวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมพิชยุทธและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ